โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวโซเชียลและชาว nissan ทุกท่านนะครับผมและแฟนๆที่ติดตามในช่องแนวของหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนานะครับ วันนี้มานำเสนอตัว e-power ซึ่งคนไทยจะได้มาใช้กันแล้วนะครับ หลังจากประเทศญี่ปุ่นใช้กัน สาม ปีกว่าๆด้วยยอดขาย สามแสน กว่าคันนะฮะ บอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆ Power คืออะไรนั้นนั่นคือ e-power นะครับ ก็คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เครื่องยนต์นี้เอาไว้สำหรับนะครับชาร์จไฟใส่แบตเตอรี่ให้เรานะครับผมผมบอกเลยว่าเทคโนโลยีนี้จะตอบโจทย์กับคนทันยุคนี้สมัยนี้แน่นอนฮะ คือคนที่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ก็คือใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องไปเสียเวลากับปลั๊กอินนะฮะ และส่วนที่คนใช้ไฮบริดนะฮะ ก็ยังมีปัญหาอยู่มากมายครับ ตอบโจทย์ได้เลยว่า nissan เล็งเห็นจุดนี้ก็เลยเอาคำว่า e-power เข้ามาแทนที่แล้วนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างรถไฟฟ้าและรถไฮบริดนะครับผม ซึ่งเทคโนโลยีนั้นประกอบไปด้วย ห้า ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับผม หนึ่ง ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของ Nissan March หรือ Almera โฉมเราก่อนหน้านี้นะครับ และส่วนที่สองก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่า Generator นะครับผม ส่วนที่สามนะฮะจะเป็น Inverter คือตัวแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสไฟฟ้าตรงเป็นกระแสสลับนะครับผม ส่วนที่สี่ที่เป็นตัวขับเคลื่อนล้อก็คือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้าให้หมุนไปตามรอบเครื่องที่เราต้องการนะฮะ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้มีกำลังไฟฟ้าถึง เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือให้พลังจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ม้า หรือ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับ ส่วนชิ้นส่วนสุดท้ายแน่นอนฮะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เป็นจุดเด่นของ nissan ของเราแน่นอนอยู่แล้ว และมาพร้อมกับการรับประกัน สิบ ปีเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของตัวนี้จะมีส่วนของตัวจำนวนโมดูลอยู่ สี่ โมดูลหรือ แปดสิบ เซลล์นะฮะ ซึ่งเยอะมากนะครับ ผมบอกได้เลย และให้ความแรงของไฟฟ้าถึง สองร้อยเก้าสิบสอง โวลต์ครับผม บอกเลยว่าให้เยอะมากนะครับ และความจุของแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะครับผม นี่คือส่วนผสมของตัว e-power แล้วเจอกันคราวหน้า ครั้งนี้สวัสดีครับ